ก็เหมือนเช่นเดียวกันแต่บาโบบอกเกี่ยวกับไปอุมเราะห์หลายๆท่านฟังคลิปบาโบไม่จบ มาถึงบาโบไม่ให้ไปแล้วไปแค่ครั้งเดียว อุมเราะห์นี่ต้องพาสามีสามีฉันเสียซะแล้วโลกก็ไม่ไปไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากจะไปอุมเราะห์ครั้งที่สองโดยจะมีมารอมโดยไม่มีสามีแล้วนะหมอนะ เราก็ทำเป็นวาญิบจ้ะ โดยการนาซาบนบาน ปีหน้านี่เดือนตุลานี่ฉันนี่ไปอุมเราะห์วาญิบบนฉันต้องไปอุมเราะห์เมื่อเป็นวาญิบเราสามารถที่ไปกับผู้หญิงแต่สู้ปลอดภัยได้ เนี่ยนะบอนะ
ตรงนี้ผมขอเสริมนิดนึง
ได้
เนาะ พี่น้องครับ เหมือนที่พี่น้องเข้าใจเบื้องต้นบางไปก็คือไปอุมเราะห์ครั้งที่สองที่สามเป็นเรื่องที่
ครับ
สุนัต
สุนัตใช่
สุนัต ถ้าสุนัตต้องไปกับสามีต้องไปกับมารม สามีเสียชีวิตไปแล้วยกตัวอย่างนะมารมก็ไม่มีใครพร้อม
ครับ ครับ
มีเทบรรดาเพื่อนผู้หญิงที่ไว้ใจด้วยกันเนี่ย
ครับ
ข้อเรียกว่าเฮลลอของฟูกอฮะที่แนะนำ ฟูกอฮะการเน้นย้ำเนาะว่าไม่ใช่เราเป็นคนหัวหม้อลบลีกพยายามลีกเลี่ยงหูกลมตัวไรก็ไม่เนาะแต่ด้วยความรักท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม น่าเลวไม่ได้เยี่ยม ข้องใจพี่น้องใบตุลลอฮ์เนาะครั้งสมัยที่ไปครั้งนั้นพอเห็นพับน้ำตาร่วงลงมาไม่ท่านรู้พี่น้อง นึกอยากจะไปอย่างแรงจิตใจเราคิดถึงกันหนึ่งห้าใบตุลลาฮิลฮารอม ทำผือชีได้ไปเลยอุลามะบอกว่า อุมเราะห์ที่สองที่สามนี่ไม่หรือฮัจญ์ครั้งที่สองที่สามที่เป็นสุนัตนี้ เมื่อเขานาซาเขานาซาบนบาน นะนายก็มันแรงไปแล้วลิลลาฮิอะลัยยาหรือแรงเป็นภาษาไทยว่านะเดือนนี้และปีนี้และวาญิบบนชั้นในตรง ว่าไปแล้วเนาะไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์แล้ว
อุมเราะห์อีกรอบนะ
จากเทฮัจญ์สุนัตอุมเราะห์สุนัตพี่น้องครับ กลายมาเป็น วาญิบ
วาญิบ
พอกลายมาเป็นวาญิบเราสามารถที่จะไปกับ เพื่อนผู้หญิงที่เราไว้เนื้อเชื่อใจได้ ยังพอเข้าใจเนาะ
เห็นภาพนะเห็นภาพ
มึงไปซื้อได้มั้งตรงนี้ประเด็นนี้รู้สึกว่าเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ขอเสริมสักนิดนึงนะครับในเรื่องอุมเราะห์ นะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เข้าใจว่าอุมเราะห์นี้ สุนัต ในครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรก นะ ผมก็เคยสอนแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วว่าอุมเราะห์ครั้งแรกนั่นคือสุนัต นะนั่นคือการเข้าใจที่ผิดในมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีของเรานี้ นะ เมื่อบุคคลนั้นมีความสามารถจะไปทำอุมเราะห์แล้วนั่นถือว่าวาญิบ นะแต่ในมัซฮับ มาลิกีนี้ เป็นเพียงแค่สุนัตเท่านั้นเองเข้าใจนี้นะครับ นี่คนส่วนใหญ่พวกเราเองก็ยังเข้าใจว่าอุมเราะห์เป็นแค่เพียงสุนัตแต่จริงๆแล้วถ้าเรามีความสามารถในครั้งแรกอันถือ ในมัซฮับชาฟีอียะนี้ยุมหัวส่วนใหญ่ถือว่าวาญิบจำเป็นเราจะต้องไปทำ อุมเราะห์ นะแต่ขอสักนิดหนึ่งอยากให้บาบอฮะซันอธิบายตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราไปทำอุมเราะห์แล้ว วาญิบจะต้องทำฮัจญ์หรือไม่ เหมือนเราไปหลังจากหนึ่งชาวานไปแล้วไปทำอุมเราะห์ครั้งแรก เราจะวาญิบทำฮัจญ์ หรือไม่กับขอช่วยบาบอฮะซันครับ
กับการฮัมดุลิลละห์พี่น้องเนาะ หลักการที่จะติดเขตวาญิบ ฮัจญ์ก็ดีและกะอุมเราะห์ก็ดีพี่น้องก็คืออัลิสติตออะห์ก็คือความสามารถ ดังนั้นเข้าไปใน ช่วงห่วงเวลาของฤดูการทำฮัจญ์ก็จริงเนาะชาวานซุนเกดะห์ซุนฮิจญะห์เนี่ย แต่เมื่อขึ้นไปทำอุมเราะห์แล้วนี่ถามว่าเรามีความสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้หรือไม่ ถ้ามีความสามารถ เนาะ อิสระบุคคลไปอุมเราะห์ครั้งแรกก็วาญิบจะต้องอยู่ต่อไปเพื่อทำฮัจญ์ แต่ถ้าไม่ความสามารถพี่น้องครับอันนี้ก็ถือว่าฮัจญ์ยังไม่ติดเขตวาญิบบนเราเหมือนเหตุการณ์ณปัจจุบัน
เกิดขึ้นมา
วีซ่าออกมาเลยพี่น้องไปวันไหนลบวันไหนมีปลายแคว้นคอ ต่างการเข้าระเบียบแข่งขันไปยกเหมือนกับครั้งสมัยเทเรกนี่เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถึงเวลากลับก็ต้องกลับถือว่าคนนี้ยังไม่มีความสามารถเนาะที่จะทำฮัจญ์